สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะ ก็วันนี้ครับเราจะมารีวิวกับ Tissot นะครับ PRS 516 นะครับ Powermatic 80 นะครับไม่ใช่ PRX นะครับ PRS นะก็หลายคนเนาะอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อกับ Tissot PRS 516 นะครับ จริงๆในคอลเลกชันเนี่ยมันอยู่ในคอลเลกชัน T Sport ที่อยู่ในเกี่ยวกับสายรถแข่งนะครับ MotoGP อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาในลุคแนวนั้นแล้วก็ inspire ของเขาเนี่ยในคอลเลกชัน PRS 516 ก็เกี่ยวกับนักแข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาจะดูสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็เป็นการโชว์กลไกฝาหลังที่ทำออกมาเป็นรูปพวงมาลัยรถนะครับ เปรียบเสมือนว่าเราแบบ inspire มาจากรถแข่งเลยเหมือนเราใส่เรือนนี้อยู่เหมือนเราขับรถแข่งอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือ PRS 516 ทั้งหมดทุกเรือนจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมพาไปดูในรุ่นกับสเปคก่อนนะครับ ว่าทำไมผมเลือกรุ่นนี้มา สาเหตุที่ผมเลือกรุ่นนี้มาเนี่ยเพราะว่าตัวเรือนตัวเคสเนี่ยมันอยู่ที่ 42 มิล lug to lug อยู่ประมาณ 50 ซึ่งเอาเทียบกับตัว case size กับ lug to lug เนี่ยผมว่ามันกำลังดีมากๆนะครับหูสายมาดีมากเลยมา 20 มิลนะครับความหนาของเรือนนี้ค่อนข้างที่จะดีมาอยู่ที่ 12.5 มิลเท่านั้นเองนะครับน้ำหนักพร้อมใส่โดยยังไม่ตัดสายนะครับอยู่ที่ 180 กรัมนะครับตัวนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Powermatic 80 นะครับการสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ 80 ชั่วโมงนะครับพวกชุด balance spring หรือว่าชุดจักรกรอกสายใยพวกนี้จะเป็น Nivachron หมดแล้วนะครับจะไม่ใช่ซิลิคอนละนะครับ ก็จุดเด่นของเรือนนี้หลักๆเลยก็คือหน้าปัดของเขาเนี่ยที่ทำออกมาเป็นในรูปแบบของหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็เล่นตัวหลักชั่วโมงเนี่ยมาเป็นเลขอาราบิกหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นหาตัวจับได้น้อยเหมือนกันครับในท้องตลาดที่ถ้าเกิดเราอยากจะมองหานาฬิกาสปอร์ตสักเรือนนึงนะครับใส่ลุยๆใส่ทั่วไปใส่แบบ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะหาเป็นตัวเลขอาราบิกเนี่ยค่อนข้างยากนะครับบวกกับตัว Lumibrite หรือว่าพรายน้ำหรือว่าเราเรียกของทางฝั่งสวิตว่า Super Luminova เนี่ยมันออกมาทุกตำแหน่งเลยแบบนี้เลยนะครับซึ่งใครที่กำลังมองหาพรายน้ำแบบเลขชัดๆแบบนี้ก็จะอยู่ในเรือนนี้เลยนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเข็มวินาทีของเขาเนี่ยจะทำออกมาเป็นชุดเข็มวินาทีสีแดงนะครับมีแบบเป็นโลโก้ตัว T ของ Tissot เนี่ยอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวเข็มเนี่ยโดดเด่นมากๆหน้าปัดเนี่ยผมบอกเลยมันมีกลิ่นอายทั้งสปอร์ตทั้งความวินเทจอยู่ในเรือนนี้เลยนะครับเริ่มแรกเลยถ้าเกิดเรามองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นในส่วนตำแหน่งของ การแบ่งช่องนาทีของทางเรือนนี้นะครับได้ทำออกมาเป็นแบบรางรถไฟตารางลายรางรถไฟเลยนะครับซึ่ง detail ค่อนข้างดีแล้วก็ละเอียดนะครับบวกกับในส่วนของตัวข้างตัวเรือนหรือว่าในส่วนของตัว chapter ring นะครับก็จะมีคำว่า Tissot เต็มไปหมดเลยไม่มีกลิ่นอายเหมือนนาฬิกาแบรนด์ Rolex ที่ผมสัมผัสได้นะครับหลายเรือนนะจะมีขอบแบบนี้แล้วก็จะมีตัวหนังสือบ่งบอกว่ามันเป็นแบรนด์นั้นอยู่นะครับ แล้วก็ตัวข้างตัวเรือนเนี่ยก็จะมีกลิ่นอายของนาฬิกา Tudor ที่ผมรู้สึกได้นะ มันมีความเป็น Black Bay แล้วก็มีความเป็น Rolex อยู่ในเรือนเดียว แล้วก็ ที่ผมชอบอย่างนึงก็คือหูสายของเรือนนี้คือเขาทำออกมาเป็นหูสายแบบโค้งตัดลงมา แล้วก็จะมีการตัดของ หูสายของตัวหูลักเนี่ยปัดขึ้นมาด้วยนะครับ คือมันรู้สึกได้เลยว่ามันมีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความที่แบบออกแนววินเทจแบบจัดๆมากๆนะครับ สิ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือในส่วนของตัวช่องวันที่ของเรือนนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งตัววันสัปดาห์แล้วก็วันที่เนาะ เวลาเราปัดวันที่ของรุ่นนี้นะครับ ผมชอบมากเลยกลไกแบบนี้นะ หาได้น้อยเหมือนกันนะครับ ต้องชมรีวิวเท่านั้นนะถึงจะรู้นะครับ ก็คือการปัดวันที่ อย่างเงี้ย มันก็ปัดธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ส่วนของตัววันสัปดาห์เนี่ย ถ้าเพื่อนลองสังเกตดูวันจันทร์อย่างเงี้ยนะครับ ปัดออกมาจะเปลี่ยนเป็นวันอังคารหรือว่าวันจันทร์เนี่ยมันจะเป็นเลข1แล้วก็ MON ซึ่งเอาจริงๆคือหลายคนเนี่ยมองหานาฬิกาที่แบบบอกวันที่ตำแหน่งวันสัปดาห์มาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งโซนแบบนี้เขาจะใช้กันอยู่ในโซนยุโรปบางประเทศเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดไม่มีตัวเลข1มาคำว่า MON เนี่ยบางทีเขาไม่รู้เลยว่าวันไหนนะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นวันที่1ของสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ปรับเป็นวันธรรมดาเป็นตัวหนังสือตัวเต็มไปปกติได้ แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่แบบมีตัวเลขอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเรือนเนี้ยเป็นหนึ่งในแบบน้อยเรือนมากๆที่ทางฝั่งแบรนด์สวิสเนี่ยจะทำมาเป็นแบบนี้นะ ซึ่งก็อยู่ในคอลเลกชัน PRS 516 นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหูสายลักษณะของสายสเตนเลสต่างๆเนี่ยก็จะทำออกมาเป็นลักษณะด้านทั้งหมดนะครับ เป็นการแบบปัดด้านแบบมีการเล่นเหลี่ยมมุมของตัวสายอย่างเดียว จะไม่มีการเล่นความเงามาเลยนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับสำหรับสายลุยที่ต้องการแบบเหนือเยอะๆ หรือว่าอยากได้ลุยๆ แล้วแบบไม่ทิ้งคราบไม่ทิ้งรอยนิ้วมือนะครับ ตัวเรือนแบบนี้ตัวสายแบบนี้ผมว่าสวย ถ้าเกิดเรามองทั้งตัวเรือนเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นความเงาของเรือนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวการเล่นขอบของตัวเรือนตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็การเล่นขอบตัวเรือนการขัดปัดขอบมาแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยทั้งเรือนเนี่ยจะออกแนวแบบด้านๆหมดเลยนะครับ เป็นนาฬิกาที่สายแบบ ดูแบบ ดิบๆแบบออกแนวแบบ ไม่ค่อยเล่นแสงเล่นเงาอะประมาณนั้นนะครับ แต่เอาจริงๆคือถ้าเกิดเรามามองตัวจริงอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเนื้องานของการปัดแบบด้านๆเนี่ยได้สวยงามเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรือนนี้ที่ไม่พาไปดูไม่ได้คือในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย แบบว่ารถแข็งเลยนะครับ มีคำว่า PRS 516 ติดไว้เลยนะครับ แล้วก็ชุดกลไกเราก็จะเห็นตัวชุดจักรวิ่งอยู่นะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของเรือนนี้นะครับ เรือนนี้จะมาเป็นฝาหลังแบบกดหรือว่าแบบอัดนะครับ จะเป็นการกันน้ำที่ 100 เมตรนะครับ แล้วเราสังเกตดูในส่วนของตัวสายเนี่ย ตัวล็อกสายกับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแบบ quick release หมดแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถบีบออกได้เลยนะครับ ซึ่งหลังๆมานี้เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ซึ่งเวลาเราดึงออกมาอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องมีเล็บเราก็สามารถดึงออกมาได้นะครับแล้วก็พอเราดึงออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับตัวสลักที่มันติดมากับตัวหูสายเนี่ยมันจะไม่หลุดออกมานะครับมันจะไม่มีหลุดออกมาเราไม่ต้องกลัวมันหายมันจะดิ้นอยู่ ในสายอย่างนี้เลยนะครับมันจะไม่หายแล้วพอเราจะใส่แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่น่าสนใจของเรือนนี้นะครับผมบอกเลยมันออกแนววินเทจแล้วก็ออกแนวสปอร์ตผมเลยอดไม่ได้ที่จะเอามาเปลี่ยนสายให้เพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนสายนะครับ พอเปลี่ยนสายเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้เลยเนาะผมหยิบสายเบอร์20ที่ออกแนวแบบสีน้ำตาลออกคาราเมลนิดนึงนะครับแล้วก็การเล่นคลิปสายต่างๆเนี่ยออกแนวสีขาวเพื่อให้มันสอดคล้องหรือมันเข้ากับในส่วนตัวหน้าปัดที่เป็นตัวหนังสือสีขาวมันดูดีจริงๆนะครับสายแบบนี้กับตัวนาฬิการุ่นนี้นะครับออกแนวแบบวินเทจสปอร์ตอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็สายก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ในตัวของตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยพอเอามาใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยเพื่อนลองสังเกตดูนะคือรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกา case size 42 ที่ดูไม่เหมือน case size 42 นะครับมันดูเข้ากับข้อแขนสุดๆนะครับอย่างข้อแขนของผมเนี่ยอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วเนาะเวลาใส่กับเรือนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใหญ่นะครับมันดูแบบค่อนข้างที่จะกระชับดูสปอร์ตดูเป็นนาฬิกา oversize นิดๆนะแต่มันก็ไม่ถึงกับว่าเป็นนาฬิกาที่แบบเป็น compact size อะไรมากมายแต่ผมบอกเลยว่าเรือนนี้กับสายเส้นนี้สวยจริงๆนะครับผมชอบเลยนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเรือนนี้แบบมีเสน่ห์จริงๆแล้วก็ผมกล้ารับประกันเลยว่าเรือนนี้ ไม่น่าจะมีเยอะในบ้านเรานะครับเพราะว่า เรือนนี้ผมเห็นเองแล้วก็ยังไม่มีลูกค้าคนไหนสั่งเลยนะครับก็เลยอยากจะหยิบมาให้เพื่อนๆดูมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้กับสายเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ Tissot PRS 516 ตัวหน้าปัดสีน้ำเงินเรือนนี้นะ ผมว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดตัวเรือนตัวหูสายต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาสปอร์ตวินเทจอย่างชัดเจนเพราะว่าในคอลเลกชัน Tissot PRS เนี่ยทำออกมาเป็นแบบหลายสิบปีมากๆแล้วนะครับเขาก็ยังคงไว้อยู่นะครับใครที่เล่นในแบรนด์ Tissot อยู่แล้วเป็นประจำเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าคอลเลกชันของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะจัดนะครับเยอะจัดมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบ T Sport T Classic PRS PRX ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่อยู่กับทาง Tissot เนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของนาฬิกาเรือนนี้นะใครที่สนใจนาฬิกาเรือนนี้เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะแล้วก็ใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับผม สมนาคุณให้เลยทันทีนะครับถ้าใครที่ซื้อเรือนนี้นะในราคาส่วนลดปกติหรือว่าส่วนลดพิเศษอะไรก็ตามที่เพื่อนๆซื้อนะถ้าเพื่อนๆแจ้งว่าเพื่อนๆดูคลิปถึงตรงนี้นะผมแถมสายเส้นนี้ให้ไปเลย1เส้นนะครับก็บางทีเนี่ยคนชอบดูไม่จบคลิปเนาะใครที่ดูตรงนี้ผมแถมให้ไปเลยถ้าใครอยากซื้อเส้นเรือนนี้นะผมแถมสายเส้นนี้ไปเลยนะครับในเว็บไซต์ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะไม่ลงในส่วนของตัวการแถมสายให้นะจะลงให้เฉพาะคนดูจบเท่านั้นนะครับแล้วก็ทักมาบอกนะครับก็วันนี้ผมบอสนะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะแล้วก็ ยังไงเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ